ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back กลับเข้าสู่ช่อง twotwoo <laughs> สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ Create my makeup look for 2025 นะคะ ปีใหม่แล้วเราจะแต่งหน้าแบบเดิมๆ อาจจะน่าเบื่อเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้นะคะทูจะมา create ลุคนี้นะคะ ไปพร้อมๆกับทุกคนนะ บอกเลยว่า ไอเทมที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นไอเทมที่แบบมีทั้งแบบราคาแบบหลักร้อยราคาย่อมเยาจับต้องได้นะคะแล้วก็งานผิวใดๆบอกเลยว่าเป็นงานผิวที่จ่ายแค่ประมาณไม่เกิน 5 ใบแดงนะคะ ก็สามารถได้ผิวแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ กดไลค์กด save คลิปนี้ แล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ go go อ่ะทุกคนคะก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ปีนี้ตั้งใจว่าอยากจะแต่งหน้าแบบให้ดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ อยาก up skill เนาะก็เดี๋ยวปีนี้พยายามจะมาทำคลิปแต่งหน้าบ่อยๆนะคะ จะได้เห็นฝีมือที่พัฒนาขึ้นของทูนะคะ ก็พยายามจะแต่งบ่อยๆ แล้วก็ ปีนี้จริงๆตั้งใจว่าจะพยายามจะซื้อเครื่องสำอางให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ใช้ Product ที่มันแบบมีความ reasonable price มากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ งานผิวที่จะลงในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็น cushion นะคะ แต่ว่าอันนี้ทูมีใต้ตาที่แบบลึกมากนะคะ เพราะว่าขาดฟิลเลอร์มาปีกว่าแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวขอกลบใต้ตาตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่ง concealer ที่กลบใต้ตาวันนี้ที่จะใช้นะคะทูจะใช้เป็นของ นี่แบรนด์เกาหลีแบรนด์นี้นะคะ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะทุกคน เนี่ยมันเป็นแบรนด์เกาหลีเลยที่เป็นแบบสามสีแบบนี้นะ ซึ่งแบบมันฮิตมากนะทุกคนอันเนี้ย แล้วก็ลองใช้แล้วแบบไม่แคคเกอร์เลยนะคะ ทูจะใช้ นิ้วนะคะในการแตะซึ่งใต้ตาที่ทูจะใช้อะค่ะทูจะใช้เป็นสีส้มตรงนี้นะ นี่ ส้มๆแบบอมชมพูหน่อย ก็จะใช้นิ้วแล้วก็แทบๆลงไปเลย นี้นะคะก็ เห็นป่ะมันจะดูแบบตื้นขึ้นใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวทูจะใช้ที่เป็นแบบฟองน้ำอะเนาะที่มันอันนี้เป็นของเกาหลีเหมือนกัน แบบในแอปส้มมีขายนะทูกดมาจากในแอปส้มเหมือนกันเนี่ย แบบห่อหนึ่งแบบ100 กว่าบาทแล้วก็มีหลายอันมากนะคะ ก็แบบจะตบๆมันลงไปหน่อยเนาะ ชอบที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยใช่ปะมันก็จะเข้าแบบ ใต้ตาเราได้ดีมาก อันนี้นะคะ ลงเสร็จแล้วนะคะ ทูก็จะใช้ ตัว cushion ลงต่อนะคะ ซึ่ง cushion ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ เป็น cushion ของแบรนด์ไทยนะคะ ทุกคนชื่อว่า Mizumi นั่นเองนะคะ นี่อันนี้เลย เพิ่งกดมาแบบเกินต้านมากเห็นคนรีวิวเยอะมากนะคะ ก็สีที่ทูใช้นะคะจะเป็นสี 03 นะคะ สี Honey นะคะ คือที่ทูเลือกอันนี้เพราะว่าทูรู้สึกว่าเขาอะแบบเป็นแบรนด์สกินแคร์ใช่ป่ะ แล้วเขาก็บอกว่ามี SPF ถึง 50 PA บวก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 เลยนะทุกคนเนี่ย มันก็ข้างในก็จะเป็นกระจกที่มีกระจกแบบนี้เนาะ แล้วก็ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ พับก็ให้มาเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ใช้ไปแล้วขออนุญาตนะ มันจะเลอะนิดนึงนี่นะคะ สี Honey นะคะ เบอร์ 03 ทูคิดว่ามันแบบพอดีผิวทูอยู่นะ เนี่ย สีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวปาดให้ดู เนี่ย แล้วคือมันแบบตอนทามันกลืนไปกับผิวเลยนะ เดี๋ยวลองลง ที่หน้ากันดูนะคะ นี้ให้ดูลงข้างหนึ่งดูผิวนะ กริบมากเลยนะ แล้วก็แบบพอเราอะสังเกตได้ว่าแบบพอใช้ไปแล้วสักพักหนึ่งใช่ไหม เหมือนพอให้ cushion มันซึมเข้าผิวอะค่ะ มันเนียนกริบไปกับผิวเลยนะเรารู้สึกว่าเป็น cushion อีกแบรนด์หนึ่ง แบรนด์ไทยที่ทำออกมาได้แบบดีมากเลย เดี๋ยวขอไปลงอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่ทุกคนเห็นความต่างเนาะ ผิวมันดูแบบดูดีขึ้นเลย อันนี้ก็คือลงเสร็จแล้วพร้อมกันสองข้างนะคะ นี่ แต่จริงๆแบบสี Honey ก็คือแอบขาวกว่าผิวทูอยู่นิดนึงนะ แต่รู้สึกว่าทูชอบเฉดประมาณนี้ เพราะว่าแบบทูเป็นคนหน้ามันใช่ไหม แล้วบางทีระหว่างวันนะคะ มันก็จะมีความแบบ drop ลงมาบ้างนิดนึงนะคะ แต่ว่าแบบผิวมันสวยนะ มันไม่ได้แบบหยาอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ทูจะใช้แบบสปองนะ เหมือนเดิม ตบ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 มันหน่อยเนาะ ให้มันแบบซึมๆเข้าผิวอย่าถูกนะคะ จะเกลี่ยตรงปากนิดนึง เพราะว่าปากคล้ำเนาะ ก็จะ ให้เนื้อ cushion ที่มันเหลือๆตรงเนี้ยแบบ เบลอผิวปากเราลงไปนะคะท่าดา Mizumi นะคะ เบอร์ 03 ดีมากเลยเราชอบ แล้วก็ขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็คือรอให้ cushion มันเซ็ตตัวนิดนึงเนาะ ทูก็จะเปลี่ยนไปลงสีตาก่อนนะคะ ซึ่งสีตาในวันนี้ก็ยังจะใช้เหมือนเดิมนะคะ ตัว Espoir นะคะ Apricot Me นะ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปแต่งหน้าทูจะเห็นว่าทูชอบใช้นี้มาก เพราะทูรู้สึกว่ามันแบบ everyday look มากๆ แล้วก็มันใช้ได้ทุกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทุกสีผิวอะคืออย่างทัวเป็นคนผิวค่อนข้างแบบคล้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ออกไปทางแบบ warm tone เนาะซึ่งสีเนี้ยมันตอบโจทย์มากมันจะออกแบบส้มๆนูดๆน้ำตาล ทุกคนดูสีดี สีดีมากจริงๆนะเราก็แบบส่วนใหญ่ที่ทูจะใช้ใช่ปะคะทูก็จะลงสีนี้เป็นพื้นก่อนเนาะ มันก็จะมีความแบบน้ำตาล ตุ่นๆ ซึ่งแบบในเทรนด์ปี 2025 เนี้ยก็คือ makeup ที่เป็น brown makeup กำลังมานะ ทุกคนก็แต่งแบบโทนน้ำตาลน้ำตาลอะไรเงี้ย เออกำลังดี ก็จะใช้เป็นแบบพู่ๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะลงทั่วหัวตาเลยสีนี้นะ เป็นแบบนี้นะ สีสวยมาก สีแบบ เหมาะแบบแต่งไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ สุภาพอะเราใช้แบบ น่าจะแบบเกือบเกินปีแล้วมั้ง palette เนี้ยรู้สึกว่าคุ้มมาก ซื้อมาในราคาแบบหลักแบบ ยังไม่ถึงพันนะ ประมาณแบบ800-900อะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นปะลงแล้วแบบสีชัดเลยอ่ะ เลิศใช่ไหมเลิศใช่ไหม <laughs> แล้วก็ต่อไปนะคะ สีที่ทูจะลงเนาะก็จะเป็นแบบโทนน้ำตาลข้างๆกันตรงนี้นะคะ ก็คือจะลงแบบตรงบริเวณที่เป็นแบบหางตาเนาะ ต้องเลือกอันที่มันเล็กลงมาหน่อยเนาะ เพราะว่ามันจะแบบ ลงยากนิดนึงอะ เล็กสุดของทูคือ <laughs> อันนี้มีเท่านี้นะคะ ปีนี้ก็ไม่ได้ซื้อแปรงใหม่นะ ยังใช้ของ Sephora กับ Supermom เหมือนเดิมนะคะ Supermom ก็แปรงดีมาก นี่นะ อันนี้ ก็ ได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นงานตาที่ได้นะคะ จะเป็นประมาณนี้ ออกน้ำตาลหน่อยเนาะ คิ้ววันนี้ก็จะใช้เป็นของ Canmake นะคะ ตัวนี้คุ้มมาก ตัวนี้ก็คือตั้งดีทั้งวันเลยนะคะ สีที่ทูใช้อะค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะ กดจากแอปส้มเหมือนกันนะคะ ชื่อรุ่นว่า Color Change Eyebrow นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ ทูจะชอบให้ตรงนี้มันตั้งๆขึ้นหน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่สีสวยไหมสีเข้ากับผมเลยนะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ทูจะกลับมาที่ตาเนาะ ซึ่งตาวันนี้ทูจะแบบ ติดขนตาเนาะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์นิดเดียวนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น everyday look เนาะ ก็เอาให้มันเบาๆหน่อยละกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะใช้อายไลเนอร์นะคะ ที่เป็นของ Canmake นะ รุ่นนี้จะชื่อรุ่นว่า Creamy Touch Liner นะคะ 403 นี่แบบนี้เลย ปุ๊บนี่นะคะ ก็จะเป็นหัวแบบเรียวๆเล็กๆแบบนี้เลยอ่ะทุกคน แต่ว่าข้อเสียของมันคือเลื่อนออกมาแล้วเอากลับเข้าไปไม่ได้ คือเราพยายามแล้วอะมันเอากลับเข้าไปไม่ได้จริงอะใครที่ใช้รุ่นนี้ ถ้ามันเอากลับลงไปได้รบกวนคอมเมนต์บอกทูหน่อยเนาะ เพราะว่าทูเอามันลงไปไม่ได้จริงอะ แล้วคือต้องปล่อยให้มันแบบขึ้นมาแบบนี้ แต่หัวมันเล็กมาก มันเหมาะสำหรับคนที่แบบมือใหม่หัดกรีดตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไป กรีดตากันนะคะ เอาขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็แบบตรงนี้นิดนึงนะคะ เขียนเชื่อมตานิดนึง นี่นะคะ เป็นประมาณนี้เลย ก็จะออกมาแค่นิดเดียวนะ แล้วก็เอาตัวที่เป็นแปรงนะคะ แบบหัวแบนๆนะทุกคน นี่ทูใช้นี้ของซูเปอร์มัมนะคะ เป็นหัวตัดแบบนี้นะคะ แล้วทูก็จะแบบเกลี่ยๆมันนะทุกคน เนี่ยพอเกลี่ยแล้วมันก็จะได้เป็นแบบ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ตาก็จะดูแบบ เฉียวขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ ทำเหมือนเดิม อันนี้นะคะก็จะเป็นตาที่ได้นะคะ หลังจากกรีด ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทูกรีดตาประมาณนี้แหละ แล้วก็ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการ ดัดขนตานะคะ แล้วก็ ติดขนตานะคะ นี่ ซึ่งวันนี้นะคะจะติดเป็นขนตาปลอมนะคะ อันนี้จะเป็นขนตาที่เป็นขนตา แบบ มีกาวอยู่ในตัวแล้วนะ อันนี้โดนป้ายยามาจากใน TikTok นะคะ ทูใช้เป็นเบอร์ 08 อันนี้นะ ยังไม่เคยลองเลยมาลองครั้งแรกกับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าติดการติดขนตาเนาะ คือตอนแรกลองขนตาแม่เหล็กของ Wosado นะ รู้สึกว่ามัน complete look ดีนะคะ แบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็คือแบบจึ้งก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวมาลองติดขนตากันนะคะ เขาก็จะให้มาเป็นแบบนี้นะทุกคน ในราคา 160 กว่าบาทเองมั้ง กดมานะคะ นี่ เขาก็จะแบ่งให้มาอย่างนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 คู่นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวไปดัดขนตา แล้วก็ปัดมัสคาร่ากันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาติดน้องคนนี้นะคะ ในส่วนของที่ดัดขนตาวันนี้นะคะ ทูก็จะใช้เป็นของมาซูโมโตะเหมือนเดิมนะ อันเดียนเดิมนะคะ ดัดขนตาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งมัสคาร่าวันนี้จะใช้เป็นสีน้ำตาลอีกแล้วนะคะ ของแบรนด์มูดนะ Made in Korea นะคะ นี้เด้งดีมากอันเนี้ยแล้วสีแบบเป็นสีน้ำตาลที่แบบ ถูกต้องเลย มันโฟกัสไหมเนี่ย ทุกคน โอเค <laughs> อ่ะ ปัดนะคะ อันนี้ปัดหนึ่งรอบก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแบบจัดเรียงเส้นมันนิดนึงนะ ปึ๊บ นี่ แบบนี้เลย จริงๆใครแบบพอแล้วที่ตรงเนี้ยก็คือได้นะ เพราะว่ามันแบบ ค่อนข้างแบบธรรมชาติเลย ใครชอบแบบงานธรรมชาติอะดูดิ มันก็ปัดขึ้นชัดเลย แต่ว่าเราอยากลองติดขนตานี้กับทุกคนนะคะ ไปลองกัน อ๋อ เราอะเลือกแบบ ที่มันมีอี ไม้อันเนี้ยทุกคน <laughs> เขาเรียกอะไร ครีมหนีบเหรอ ครีมหนีบ โอเค มันชื่อแบรนด์ว่า แย่และอ่านไม่ออก อ่ะ ลองแคปรูปไปเสิร์ชใน ตอกตอกดูได้นะทุกคน มาเริ่มกันเลย ยังไง นี่นะคะ เขาบอกว่าให้เริ่มติดจากกลางตาก่อนนะ อ่ะ นี่นะ กลางตา ทุกก็จะหนีบน้องเขาขึ้นมา โอ้ เราเห็นคนติดกันแบบเชี่ยวชาญมากอะ นี่นะคะ เขาบอกว่าให้หนีบ ซ้อนจากด้านบน เอ้ยแย่แล้วอะอ๋อกาวมันอยู่ตรงนี้ ทุกคนห้ามโดน แบบข้างบนมันเลยนะ เพราะว่ากาวน้องเขาจะอยู่ข้างบนนะคะ ใครที่เข้ามาดูมันอาจจะดูทุลักทุเลหน่อยนะ แต่แบบ มือใหม่หัดติดนะทุกคนก็คือมาลองไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้ อุ๊ย สวยนะ สวยเลยอะ ตรงทูว่าตรงนี้ไม่ต้องติดแล้วไหม ติดแค่แบบ ตรงหางตาพอไหม เนียนมากเลยอะดูดิ สวยเลยอะ ทัวโอเคแล้ว โอ้ นานเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือข้างที่ติด ทูติดไปแค่2อันนะคะ ก็คือกลางตากับปลายตานะ เพราะทูรู้สึกว่าถ้าติดแบบเต็มเต็มอะมันจะดูแบบสะพรึงเกินไปเนาะ มันจะแบบ ไม่น่าโอเคสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดวงตาทูมันแบบกลมโตอยู่แล้วเนาะ ว่าถ้าเกิดว่า ติดเยอะไปมันจะแอบน่ากลัวนิดนึง เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวทูจะปัด มาสคาร่าให้มันแบบ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือข้างที่ติดแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้ติดนะ วิธีที่ทูใช้ให้มันแบบดันๆเข้าไปให้มันแบบเบอร์เบอร์ไปกับ เขาเรียกอะไรนะ ตาเราค่ะ ก็คือใช้ผู้ที่เราใช้กรีดตาเมื่อกี้นะคะ ก็ดันๆมันขึ้นไปนะทุกคน เพราะว่า มันจะมีกาวใสๆอยู่อะแต่จริงๆแบบ มันก็มองแทบไม่เห็นอะนะ แต่ว่า ถ้าในกระจกอะมันจะเห็นชัดอยู่ ทุกก็จะเบนๆไปนะคะ แบบนี้นะ ทุกก็จะไม่เติม inliner ข้างในแล้วแหละ เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็เชื่อมกันโอเคแล้ว เพราะว่าใช้แบบสีที่มันติดอยู่กับที่แปรงนะคะ ก็ ขออนุญาตไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาดู finish look นะ อันนี้ก็คือติดเสร็จแล้วนะคะ ข้างนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ เหมือนข้างนี้รู้สึกแบบจะติดตั้งขึ้นมามากกว่านะ ข้างนี้มันแบบดูไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่ น่าจะแบบฝึกไปเรื่อยๆ น่าจะโอเคนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ลุคที่ได้ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ขอแบบเก็บงานผิวนิดนึงนะ พวกแบบรอยใดๆนะคะ ก็คือจะใช้เป็น concealer ตัวเดิมนะคะ แต่ว่าจะขยับมาใช้ที่เป็นสีเนื้อนะทุกคน แล้วก็ใช้ มือเหมือนเดิมนะคะ ตรงไหนที่เป็นแบบรอย คือจริงๆทูมีแบบรอยสิวนิดนึงเนาะ แบบพวกตรงหน้าแก้มแบบยังไม่หายดีนะ อ๋อ เราจะแบบเมาว่าแบบช่วงปีที่ผ่านมาใช่ปะ คือเหมือนแบบถั่วก็แบบติดแบบเหมือนแกะสิวเองอะไรเงี้ย ซึ่งอยากจะมาบอกอุทาหรณ์นะคะ สอนหญิงว่าอย่าแกะสิวเองหรืออย่ากดเองนะ เพราะว่าถั่วมีหลุมสิวอยู่ตรงนี้แบบนิดนึงอ่ะ แบบจากคนที่แบบหน้าที่มันเคยแบบเนียนๆใช่ปะ แล้วก็แบบ มือบอลอะ แล้วก็ไปแกะมัน ซึ่งแบบมันเป็นนิสัยที่ไม่ดีเลยนะ ทุกคนก็อย่าทำนะคะ ไม่งั้นแบบหน้ามันจะเป็นหลุมสิวอะ อย่างนี้นะคะ ก็จะเก็บประมาณนี้นะ แล้วก็ ใต้ตาเราใช่ปะ ก็ต้องมีแบบความ ขนตรงขนตานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมา ขนตาล่างนะ ซึ่งทูดัดขนตาล่างไม่เป็นนะทุกคน ทูก็จะเน้นแบบแค่ปัดมาสคาร่านะ แล้วก็ขอใช้เป็นตัว Canmake นะคะ เพราะว่าตัว Canmake อะแปรงเขาจะเล็กกว่าตัว Mude เมื่อกี้นะ ทูจะให้ดูแปรงมันเป็นแบบนี้ รุ่น Quick Lash Curler นะ นี่ แปรงมันเป็นแบบนี้ มันใช้ง่ายมาก แปเริ่มเลยนะคะ ฟึบ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากแต่งตาล่างเพิ่มอีกอะค่ะ ก็ควรทำก่อนที่จะปัดมาสคาร่านะ แต่ว่าอะไรปะ ลืมอะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถ adjust ได้นะคะ ก็ทูจะใช้สีอ่อนเมื่อกี้เลยนะคะ ตรงนี้นะ กับแปรงที่เล็กลงนะคะ แปรงนี้เนาะ แล้วก็แบบ จุ่มๆมันนิดนึงนะ แต่ต้องค่อยๆทาหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวทูอะค่ะ จะเอา glitter ตรงนี้นะคะ นี่เนาะ ตัวนี้นะ ใช้แป้งอันเดิมเลย แล้วก็ทาที่ใต้ตานะคะ ให้มันแบบดูแบบ มีแบบ ปัด มัสคาร่าใต้ตานะคะ อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้มันโดนฝุ่นไปมันก็จะแบบบางลงแล้วแหละ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อ่ะ ได้งานตาเสร็จแล้วนะคะวันนี้แต่งตานานมาก แล้วก็เดี๋ยวจะทาแก้มนะคะ ตัวแก้มวันนี้ค่ะ ก็คือจะใช้เป็น blush ที่เป็นอ่อนๆลงก่อนนะคะ ทูใช้เป็นโรแมนนะคะ อันเนี้ย Better Than Cheek นะคะ ทูใช้สี 03 นะคะ ถูกหลักร้อยแล้วก็ดีมาก แบบเอามาลงหน้าแก้มใช่ปะ แก้มเราดูป๊อปขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ทูก็จะลงตรงนี้เลย ลงไปก่อนนะคะ ใต้ตาให้มันแบบสว่างสว่าง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ เสร็จปุ๊บนะ ทูก็จะมีซูเปอร์มัมนะ อันนี้ Nudie Peach นะคะ 402 ใช้ดีมาก มันเป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ทูจะใช้คู่กับตัวที่เป็น stick อะมันเป็น Amber เบอร์ 09 นะ matte stick มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคือทูอะชอบที่มันเป็นสีน้ำตาลใช่ปะ จะเอามาลงแบบผสมกันนะคะ ก็ลองมาดูนะคะ ซึ่งปกติเวลา contour เขาจะ contour มาอย่างงี้ใช่ปะ แต่ทู จะทาแบบอย่างนี้เลยอะ แล้วก็ เดี๋ยวเอาตัว Nudie Peach อะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปรงนิดนึงเนาะ เปลี่ยนเป็นแปรงแบบหัวแบบเนี้ย เหลี่ยมๆแบบเนี้ยนะ แล้วก็ จุ่ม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 มันนะ แล้วก็แบบ แล้วก็ทาแบบแค่อย่างเงี้ยพอ มันแบบหัวแปรงมันพอดีกับหน้าแก้มถูกพอดีเลย ก็เลยรู้สึกแบบชอบ นี่นะคะ ก็ได้เป็นประมาณนี้นะ สีสวยไหม สีน่ารักมากเลยอะ แล้วก็แบบราคา 199 คือแบบซื้อได้เลยทุกคนแบบน้องหนูนุ่งใดๆนะ แบบราคานิสิตนักศึกษามากนะคะ ทุกก็จะปัดประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอาแปรงเมื่อกี้ค่ะ อีกทีนึงเนาะ แล้วก็ ขอแบบโรแมนต์อีกทีนึง แล้วก็ใช้แปรงเดิมนะคะ จุ่มมันอีกทีนึงเนาะ อันนี้จะแบบ กระจายกระจายนี่นะคะ ให้แก้มข้างหน้ามันดูแบบละมุนอะ ฟึบนี่นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ เสร็จปุ๊บทูก็จะ เอาตัวสติ๊กตัวเดิมนะคะ ถ้าทำโครง จมูกนิดนึงนะคะ นี่เนาะก็จะใช้แบบ เกลี่ยๆเอา นี่ทูก็ทำแค่นี้เลย ให้มันแบบ ฟุ้งๆนิดนึงนะ ฟึบ นี่นะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะก็จะเป็นการ ลงแก้มแบบไฮไลท์เนาะก็คือทูจะใช้เป็นของ Hince นะคะตัวนี้ทูใช้สีเบอร์ TR002 นะคะดาวเล จะเป็นแบบนี้ชอบมากมันแบบ ฉ่ำมากเลยอะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อมันนะ เนี่ยเห็นปะมันเล่นแสงดีมาก แล้วก็แบบโห เลิศมากนะคะใช้สปอมอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็คือเกลี่ยๆตรงหัวมันเนาะทูก็จะแบบค่อยๆแท็บ ลงไปที่หน้าแก้มเนาะแบบนี้ จิ้มที่จมูกนิดนึงนะคะแล้วก็ ตรงนี้นิดนึงแล้วก็ตรง หางคิ้ว นิดนึง แล้วก็ตรงตา อันนี้ตรงตาจะลงยากนิดนึงทูใช้มือนะคะ นี่ปาดมันลงไปเลยนะ เนี่ย ดูนะ มันจะดูแบบ สุขภาพดีแบบงงเลยแบบดีเลยเสร็จแล้วนะคะทูก็จะไป ทาปากนะคะงานปากในวันนี้เนาะก็จะกบสีปากเหมือนเดิมนะคะซึ่งจะกบด้วยตัวโรแมนนะคะนี่ โรแมนตัวนี้นะคะก็จะชื่อสีเบอร์12นะคะรุ่น12 Warming Up นะคะ รุ่นเบอร์ฟลัดตินนะคะนี่ นี่นะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ พอเสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะ ลงเป็นตัว หินนะคะตัวนี้จะชื่อสี RO11 นะคะ สีอะไรอะใช่เหรอ CHAI อะเนี่ยอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นกอสที่ทาแล้วแบบสวยมากเลยมันเหมาะกับแบบ everyday look มากๆเลยนะคะ นี่สีมันก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นปะ สีแบบสีสวยอะ แต่ว่าถ้าคนที่ปากคล้ำแบบถั่วต้องลงสีปากก่อนนะ ไม่งั้นมันแบบทาไม่ค่อยติดอ่ะ อันเนี้ย สวยไหม สวยเนาะ มันแบบ เป็นสีที่เลิศ ตอนแรกเห็น packaging มันใช่ปะแล้วคิดว่าเฮ้ย สีมันต้องออกแนวแบบ cool tone หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ทาแล้ว ทากับ Warming Up แล้วสวยมากนะคะ แล้วก็ข้างในค่ะ ทูอยากให้มันมีแบบ layer นิดนึงนะ ทูจะใช้ตัว Salmon Brick ของ Etude นะคะ Fixing Tint อันนี้เลย อันนี้ดีเหมือนกัน สีก็จะเป็นแบบเข้มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะ แล้วก็การเซตแป้งนะ ซึ่งทูทาแป้งไปค่อนข้างเยอะแล้วเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแป้งที่ทูจะเซตนะคะ ทูจะเซตแค่บริเวณที่เป็น T-zone ใดๆนะคะ แป้งใช้เป็นของ Chanel อ่ะ อันนี้ซื้อมานานแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันแบบคุมมันดีนะคะ ก็จะแบบกระต๊อกกระต๊อมันลงมานะ ไม่ได้ใช้พับมันนะ เพราะว่า ไม่อยากให้มันแบบ แน่นเกินไปนะคะ ทูใช้แป้งผู้ๆแบบนี้ นี่นะคะ กับแป้ง แล้วก็ วนมันเข้าไป และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการ ฉีด setting spray นะคะ ซึ่ง setting spray ทูใช้ของเดิมเลยนะคะ เป็นตัว Charlotte Tilbury นะคะ Airbrush ตัวนี้เลย ก็ขออนุญาตไปทำผมนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดู finish look พร้อมๆกันค่ะ และนี่ก็คือลุคที่ได้ในวันนี้นะคะ ทุกคนชอบมากเลยอ่ะ คือแบบ เป็นลุคที่คิดว่าปี 2025 น่าจะแต่งบ่อยมากนะคะ ดูดิ ความฉ่ำวาวนะคะของน้องเขานี่ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย